ขนมปังบัตเตอร์สก็อตของ Farmhouse นะครับ อบร้อนๆ mix กับ match กับอะไรก็อร่อย สูตรนี้มากับบัตเตอร์สก็อตแอปเปิลรสครีมชีสครับ ในการทำบัตเตอร์สก็อตแอปเปิลนะครับพลใช้แอปเปิล2สีเขียวและแดง เพื่อนๆจะเลือกใช้สีไหนสีเดียวก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ นอกจากบัตเตอร์สก็อตแอปเปิลนะครับ สูตรนี้เราจะเสิร์ฟมากับหน้าครีมชีสด้วยครับ ส่วนประกอบง่ายๆ3อย่าง ครีมชีส วิปครีม น้ำตาลไอซิ่งครับ ขนมปังบัตเตอร์สก็อตรุ่นนี้นะครับ แผ่นหัวโค้งหนานุ่ม เวลาที่เรานำไปอบร้อนๆหรือนำไปปิ้งนะครับนำมา mix หรือ match กับอะไรก็อร่อยครับ เพิ่มความกรุบกรอบนะครับ วันนี้พลโรยหน้าด้วยถั่ววอลนัทอบนะครับ เพื่อนๆสามารถโรยหน้าด้วยถั่วอะไรก็ได้ รับรองว่าเข้ากับขนมปังบัตเตอร์สก็อตของเราได้อย่างดีครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขนมปังบัตเตอร์สก็อตแอปเปิลครีมชีสครับ